I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่รายงานจากทีโอสแควร์ลิเวอร์พูลเอโคตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะเริ่มมีความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแฟนๆก็รู้นะครับว่าอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นกับอิบราฮิมาโกนาเต้อยู่เสมอเลยนะฮะกับอาการบาดเจ็บที่วนเวียนอยู่กับเขาตั้งแต่ที่เขาย้ายจากสโมสรอาร์เบไลป์ซิกมาสู่สโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาลสองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับผลงานและฝีเท้าแข็งแกร่งจริงนะครับแต่เรื่องของอาการบาดเจ็บนี่แหละครับลักพาตัวเขาทำให้ไม่ได้ลงสนามเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับลิเวอร์พูลมากนักปัจจุบันนะครับตอนนี้โกนาเต้ก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูสภาพร่างกายและคาดการณ์กันว่าน่าจะกลับมาทำการฝึกซ้อมได้ในวันพุธนี้กับทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็เลยกำลังมองหาในตำแหน่งกองหลังเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนในตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้พอดูจากสถิติแล้วนะครับนี่คือฤดูกาลที่สามแล้วของโกนาเต้แต่เขาก็เพิ่งได้ลงสนามกับลิเวอร์พูลเป็นแค่ห้าสิบห้าเกมเท่านั้นนะครับซึ่งรายงานนี้ก็มาจากทางด้านของ ที โอ Square Liverpool Echo นะครับหงกำลังมองหาตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะครับก็อย่างว่าแหละครับมันต้องมีอีกสักหนึ่งคนนะครับเพราะโกนาเต้ก็บาดเจ็บค่อนข้างบ่อยด้วยพอบาดเจ็บเนี่ยก็หายไปนานหลายนัดเลยทีเดียวนะครับก็ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับในตลาดการสกันเตะซัมเมอร์เดือนมกราคมนี้นะฮะ หงแดงว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับโดยผู้ตัดสินโจทย์เก่าของเจอร์เก้นคล็อปจะกลับมาตัดสินคู่ลิเวอร์พูลอีกครั้งมีรายงานมาว่าไมเคิลโอลิเวอร์นะครับจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยมีพอลเทนี่ทำหน้าที่ดูแลห้อง วี เอ อาร์ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอลเทนี่นั้นถือว่าเป็นโจทย์เก่าของเจอร์เก้นคล็อปอย่างแท้จริงนะครับหลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วทั้งสองคนโต้เถียงกันอย่างรุนแรงในเกมที่วูเอาชนะสเปอร์ไปได้ สี่สาม โดยเกมที่ริชาร์ดชิชอนยิงประตูได้แล้วไปดีใจได้แป๊บเดียวจนทำให้เจอร์เก้นคล็อปถูกปรับเงินมาแล้วและนี่ยังไม่รวมการแจกใบแดงไล่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ออกจากสนามอีกด้วยนะฮะโอ้โหโจทย์เก่ามาเจอกัน ฟานไดรับใบแดงเกมชนะนิวคาสเซิลเป็นบทเรียนราคาแพง เวอร์กิลฟานไดนะครับกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าใบแดงที่เกมได้รับในเกมเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนั้นเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเขา ฟานไดครับรับโทษแบนไปแล้วหนึ่งเกมนะฮะแล้วจะโดนโทษแบนเพิ่มอีกหนึ่งเกมพร้อมกับปรับเงิน หนึ่งแสน ปอนด์ ข้อหาไปพูดคำหยาบใส่และพฤติกรรมไม่เหมาะสมใส่ผู้ตัดสินหลังโดนใบแดงฉะนั้นก็ทำให้เกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่เจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันฟานไดจะยังคงนั่งดูเพื่อนเล่นต่อไปนะครับ หนักและเป็นบทเรียนราคาแพงเลยฟานไดค์กล่าวตอบคำถามเกี่ยวกับบทลงโทษเพิ่มจาก เอฟ เอ กับสื่อในระหว่างการเล่นกับทีมชาติฮอลแลนด์ ผมไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับมันได้มากกว่านี้จริงๆผมยอมรับมันบทลงโทษผมมีความสุขที่มันจบลงแบบนั้นหวังว่าเงินจะถูกนำไปยังให้กับคนผู้ที่ใช้ เงินค่าปรับทางพรีเมียร์ลีกจะนำไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศล สื่ออิตาเลียนเปิดเผยนะครับว่าลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมนาโปลีในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา เผยอีกหนึ่งชื่อกองกลางที่ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ซึ่งนั่นก็คือเอลิส เอลมาร์มิดฟิลด์ตัวเก่งของนาโปลี เผยอีกหนึ่งชื่อกองกลางที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ล่าสุดแต่ไม่สามารถเดินเรื่องปิดดีลกันได้ซึ่งนั่นก็คือเอลิส เอลมาร์มิดฟิลด์ตัวเก่งของนาโปลีทีมแชมป์ศึกกัลโชเซียอิตาลีนะครับ ตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเพิ่งปิดไปเจอเก้นคล็อปนะครับผ่าตัดแดนกลางของหงแดงหลังเสียมิดฟิลด์ที่ย้ายออกไปถึงหกคนทั้งอาตูเมโลเจมินเนอร์นาบีเกตาอเล็กเอ็กเล็กเชมเลนจาแดนฮันสันและฟาบิโย ที่สุดแล้วเจอเก้นคล็อปได้มิดฟิลด์ใหม่สี่รายเข้ามาเสริมทัพแทนที่กันเลยนะฮะก็ประกอบไปด้วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกสบอสไลบาตูลูอินโดและไรอันสกามันแบกซึ่งทั้งหมดก็ผ่านงบไปถึงมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านปอนด์ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าเยสเปอร์ลินสตอมกองกลางตัวใหม่ของนาโปลีที่คว้ามาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นฝ่ายบอกปัดหงแดง ลิเวอร์พูลไปเองเนื่องจากไม่ต้องการมานั่งเป็นตัวสำรองในถิ่นแอนฟิลด์โดยล่าสุดคอร์ดี้เรเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีก็เปิดเผยอีกหนึ่งเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั่นก็คือเอลิสเอลมาสกองกลางดีกรีทีมชาติมาซิโดเนียเหนือในวัย ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นแกนหลักให้กับนาโปลีมานานถึง สี่ ปีเต็มนะครับโดยลิเวอร์พูลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบ ล้านยูโรเป็นค่าตัวเบื้องต้นให้กับเอลมาสแต่ได้รับการยืนยันจากนาโปลีว่านักเตะไม่ได้มีไว้ขาย ส่งผลให้ทีมหงแดงหันไปหาเป้าหมายอื่นจนกระทั่งไปได้ตัวเอนโดและกาเฟนแบกในช่วงท้ายของตลาดนะครับ คูมันวอนแฟนลิเวอร์พูลให้ใจเย็นรอกัตโปเค้นฟอร์มก่อนโรนัลด์คูมันนะครับฝากบอกแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งใจร้อนให้โอกาสและเวลาโคดี้กัตโปเค้นฟอร์มอีกสักนิด โรนัลด์คูมันนะครับเทรนเนอร์ทีมชาติฮอลแลนด์ฝากมาบอกแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนว่าอย่าเพิ่งใจร้อนให้โอกาสและเวลาโคดี้กัตโปเค้นฟอร์มอีกหน่อยการันตีเมื่อถึงเวลานั้นแล้วนักเตะจะตอบแทนความเชื่อมั่นได้เป็นอย่างดีแน่นอน ก่อนหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจาก พี วี ไฮเฟนมายังแอนฟิลด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวเมื่อต้นปีโดยจนถึงณตอนนี้ แม้จะยังไม่ถึงเล่นได้น่าผิดหวังแต่ก็ยังไม่เปรี้ยงปร้างโดยยิงไปเจ็ดลูกจากการลงสนามสามสิบนัดโดยซีซั่นนี้ยังยิงประตูไม่ได้อีกด้วยนะครับ ผลงานลิเวอร์พูลถูกยกให้ไปเปรียบเทียบกับตอนเล่นกับ พี วี ไฮเว่นของกัตโปที่ฟอร์มเขาร่ายมนโดดเด่นเอาไว้ชนิดยิงห้าสิบห้าลูกในระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีอย่างไรก็ตามคูมันในฐานะเจ้าของ อย่างไรก็ตามนะครับโรนัลด์คูมันในฐานะเจ้านายของโคดี้ กักโปในนามทีมชาติฮอลแลนด์กล่าวว่าคุณต้องเข้าใจว่าโคดี้ กักโปยังเป็นนักเตะอายุน้อยตอนแรกที่เขาเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลทีมกำลังเจอปัญหาอีกด้วยนั่นทำให้เป็นเรื่องที่ยากที่เขาจะสร้างอิทธิพลได้อย่างรวดเร็วหากคุณย้ายไปร่วมทีมที่กำลังขาขึ้นคุณก็มีโอกาสที่จะเฉิดฉายได้ในทันทีเมื่อจังหวะและเวลากำลังสวยแต่ที่ลิเวอร์พูลอยู่ในจุดที่ยากต่อการตั้งความหวังคุณต้องให้เวลากับเขาเพื่อพัฒนาและปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกเพราะระดับชั้นมันต่างกันผมรู้ได้จากช่วงเวลาของผมที่อังกฤษที่นั่นมีความตึงเครียดสูงกว่าที่ฮอลแลนด์เยอะแต่เขายังเด็กเขาจะเรียนรู้และทำได้ดีขึ้นเขามีอนาคตที่สดใสคุณคงเห็นถึงคุณภาพของเขาในช่วงที่ผ่านมา ปิดท้ายกันที่แฮร์รี่แม็กไกวร์สร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะครับ นี่จะเอาดีการสร้างคอนเทนต์แล้วใช่ไหมนะครับโดยล่าสุดนะครับเปลี่ยนตัวลงมานะครับหลังจากเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนะครับเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่สิบหกอยู่ในสนามแค่ยี่สิบสองนาทีก็สกัดบอลเข้าประตูตัวเองซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ทีมชาติสกอตแลนด์ทำได้ดีที่สุดก็คือการป้วนเปี้ยนหน้าปากประตูเท่านั้นเองก่อนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์จะลงมา ซึ่งก็เรียกว่าเกมรับของอังกฤษนั้นตอนที่ยังไม่มีแม็กไกวร์นั้นก็แน่นซะด้วยนะครับแต่หลังจากเปลี่ยนแม็กไกวร์ลงมาเท่านั้นแหละนะครับโดนยิงเลยนะฮะโอ้โหท่านผู้ชม ก็เรียกได้ว่ากะที่จะสร้างคอนเทนต์สถานเดียวเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่สิบสามกันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ